วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู Culture Shock สงกรานต์ไทยค่ะ ดูนักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้สิ อยู่ดีๆก็ลงไปนอนที่พื้นแล้วก็ร้องไห้ จริงๆไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ เล่นสงกรานต์จนรองเท้าเนี่ยสวบขาเข้าไปแบบนี้แล้วก็ดึงไม่ออกนั่นเองค่ะ โอ้เล่นปะแป้งแบบนี้แว้นกันทั้งเจ้าของแว้นกันทั้งแมวเหมียวเลยนะคะ หลายๆคนเห็นแล้ว <laughs> งงอะแบบตกลงจะพามาเล่นสงกรานต์หรือพามาอาบแป้งกันแน่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถามจริงๆเถอะแมวเนี่ยบังคับอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ถูกใจก็หนีไปหมดละ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้ย เอ็นดูอ่ะโดนปะแป้งอะไรเยอะขนาดนั้น ธรรมชาติของแมวเนี่ยเขาโลกส่วนตัวสูงนะคะ ถ้าไม่ชอบเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะ นี่แสดงว่าแบบชอบมากๆเลยอะคอมเมนต์บอกอุ๊ยทำได้ยังไงอะทำไมน้องถึงออกไปเล่นด้วยได้ นี่ขนาดแบบให้อยู่ที่บ้านอะยังไม่ยอมอยู่ใกล้ๆเลย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าโอ้โหนุชดีใจจังเลยอะได้ออกมาเปิดหูเปิดตาแล้วก็เล่นสงกรานต์บางคนก็บอกนะบอกว่าเกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นเหมียวเล่นสงกรานต์ก็ปีนี้แหละ ดูแลน่ารักจริงๆเลยอะแล้วดูหน้าสิ มีกระบอกน้ำห้อยคอด้วยนะ แล้วหน้าแมวคือแบบว่าเหมือนยังไหวอยู่พี่ต่อต่อโยกไปเลย โยกให้สุดโยกให้สุดโยกให้สุด บางคอมเมนต์บอกว่าตอนนี้มีเรื่องราวมากมายเลย เราก็เลยได้ส่งแมวไปเป็นสายลับเรียบร้อยละ <laughs> ดูแล้วตลกมากๆ เอามาดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ เรียกว่าสุดฮาเลย โอ้โหซูเปอร์ฮีโร่ก็มาด้วยนะ สงกรานต์เมืองไทยเนี่ยเป็นยังไงล่ะ สนุกสุดๆเลยล่ะและนี่คือกัปตันอเมริกาค่ะ มาเล่นสงกรานต์ festival มีหลายคนนะบอกว่าโอ้โห ใส่แบบนี้เล่นทั้งวันยังไหว เพราะว่ามีเกราะป้องกันไง ฉีดน้ำยังไงตรงอื่นก็โดนอยู่ดี เพราะว่ามากันทุกทิศทางเลย บางคอมเมนต์บอกว่า โอ้ชนะธานอสได้ แต่มาพ่ายแพ้ให้กับสงกรานต์ไทยเนี่ยนะ สุดยอดจริงๆเลย บางคอมเมนต์นะบอกว่า โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ สงกรานต์ไทยเนี่ยโด่งดังถึงขนาดกับกัปตันอเมริกาต้องมาดูด้วยตัวเองเลยเหรอเนี่ย บางคอมเมนต์บอกว่า โอ้ใครก็ได้มาช่วยกัปตันทีค่ะ มาเมืองไทยเนี่ยสู้ไม่ไหวเลยค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่านี่ไงเป็นให้เห็นชัดเจนเลยว่ามาสงกรานต์ไทยนะ กัปตันอเมริกาคนเดียวก็เอาไม่ไหว ขอบอกเลยต้องยกมาทั้งมาเวล บางคนบอกว่าสงสัยกัปตันอเมริกาอยากจะเดินทางไปสักการะท่านออปติมัสแน่เลย คงลำบากหน่อยนะ เพราะว่าจะต้องผ่านหลายด่านมากๆ ยังไงก็ขอให้สู้นะจ๊ะท่านบางคอมเมนต์บอกว่าเห็นแบบนี้คอยดูเถอะ เดี๋ยวต้องมีสไปเดอร์แมนกับทีมอเวนเจอร์แน่ๆ ขนาดเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะ ยังสู้สงกรานต์ไทยไม่ไหวเลยอะบางคอมเมนต์บอกว่าโอ้ กัปตันท่านมาผิดที่แล้วครับ ตอนนี้มาเมืองไทยก็ไม่มีใครช่วยท่านได้คนบอกว่ากลายเป็นศูนย์กลางฮีโร่อเวนเจอร์เลยนะเนี่ย เต็มไปด้วยความสนุกสนานและก็รอยยิ้มบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่ากัปตันแพ้ราบคาบไปแล้วแหละ เป็นยังไงล่ะ เห็นแบบนี้แล้วขำมากจริงๆ เอ้าแล้วมาดูนี่ต่อนี่คืออะไรเนี่ย มีแต่คนบอกว่า โอ้ เกิดอะไรขึ้น ที่นี่คือประเทศไทยยังห่างไกลจากชมพูทวีปบางคนบอกว่าเห็นแล้วแทบช็อกตกใจจังเลยอะบางคอมเมนต์บอกว่าถึงที่หมายแล้วท่านนี่แหละชมพูทวีปบางคนก็บอกว่าทางวัดให้อภัยแล้วอัญเชิญท่านกลับบ้านด่วนค่ะบางคนก็บอกว่าโอ้นี่คือปางห้ามเปียกหรือเปล่าหรือว่าปางเปียกซกกันแน่บางคนบอกว่าท่านมาศึกษาธรรมะวันสงกรานต์ที่ประเทศไทยแล้วค่อยกลับชมพูทวีปแน่ๆเลยค่ะบางคนก็บอกว่าโอ้โหเห็นแบบนี้ต้องสวดกี่บทกว่าจะถึงชมพูทวีปบางคอมเมนต์บอกว่าปีนี้นี่แหละเป็นอะไรที่แบบไม่เคยเห็นก็ได้เห็นน่ะบางคนบอกเฮ้ยชุดสุดยอดอาตมาไม่ได้ดึงนะแต่ว่าชุดนะมันตึงเองแต่ว่าว่าแต่จะมาตามหาพระไตรปิฎกที่งาน เอส ทู โอ เนี่ยท่านคิดว่ามาถูกที่แล้วหรือยังบางคอมเมนต์บอกสุดยอดจะถึงชมพูทวีปไหมเนี่ยปั่นมากเลยอะสุดยอดจริงๆเห็นแล้วฉันขำมากเลยอะบางคนก็บอกว่าโอ้โหใส่อิ๋วอยู่ไหนเนี่ยงอคงต้องมารับด่วนแล้วนะตอนนี้มันเยอะระวังจะใจแตกก่อนนะคะบางคนบอกว่าโอ้พระถังทำแบบนั้นนานเกินไปเดี๋ยวนิ้วจะล็อกนะ บางคนบอกว่าพระถังตะคริวกินมือแล้วหนึ่งโอ้ยเห็นแล้วแบบตลกแต่ละคนบอกว่าแม่กวนอิมลงโทษให้หนักเลยนะแบบเนี้ยเล่นสงกรานต์ไม่ได้บอกใครเลยบางคนบอกว่าโอ้ต้องแวะพักก่อนไหมคะพระถังเริ่มจะซีดไปหมดแล้ว <laughs> แล้วยังหาไม่หมดไม่ได้มีแค่คนเท่านั้นนะคะดูสิโอ้เจ้าดุกดิกใส่เสื้อลายดอกสงกรานต์เล่นอย่างมีความสุขเอ้ายังไม่พออะไรนะคะคุณพี่คาปิบาร่า <laughs> มานั่งมีความสุขตลกจังเลยอย่าเล่นน้ำสงกรานต์มีแต่คนบอกว่าโอ้โหเรื่องราวฮาๆแบบเนี้ยมีเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ยังไม่พอเธอดูสิมาเมืองไทยโอ้โหจะขึ้นบันไดเลื่อนตอนนี้ขนาดคุณน้องดุกดิกเนี่ยเขายังมีมารยาทดีขนาดนี้เพราะฉะนั้นใครมาเมืองไทยเธอจะต้องมีมารยาทที่ดีมากๆเลยและมาดูอีกหนึ่ง culture shock ที่แบบว่าหลายๆคนเห็นแล้วแบบต้องตกตะลึงค่ะนี่คืองานเทศกาลสงกรานต์สยามสงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบห้า โอ้โห คือเวทีจัดยิ่งใหญ่อลังการมากมากมีบางคนนะคะมาคอมเมนต์บอกว่าโอ้จะทำอะไรก็เกรงใจข้างบ้านเขานิดนึงนะคะระวังเดี๋ยวเขาจะเอาถุงพลาสติกมาปาในงานกันหรือเปล่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหประเทศไทยจัดแบบสวยมากใช้นกฟีนิกซ์เนี่ยเราก็ไม่วายอะดูสิมีคอมเมนต์แปะธงชาติประเทศข้างๆบอกว่าประเทศของเราจัดสวยที่สุดแล้วสงกรานต์ในปีนี้ คนมาคอมเมนต์คิดเหมือนแอดมินเลยอะบอกกูจะรั่วบางคนก็บอกว่าคุณพี่ขามีปัญญาไหมคะขอถามก่อนเถอะค่ะบางคนบอกว่าแหมว่าเราว่าต้องมีคอมเมนต์พวกแบบนี้มาแอบเก็บข้อมูลจากเมืองไทยใช่ไหมล่ะบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าโอ้โหไทยเราตอนนี้จัดแบบยิ่งใหญ่ อี ดี เอ็ม จนเหมือนจะกลายเป็น culture ไปแล้วนะสุดจัดแสงสีนี้เลิศมากเลยอะค่ะ คนก็บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วดีใจมากๆเลยเมืองไทย เป็นของดีที่แสดงให้ชาวโลกได้เห็น ถึงประเพณีสงกรานต์ที่สวยงาม เวทีที่สุดแสนจะทรงพลังโอ้คอนเสิร์ตส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทย ได้ท่องเที่ยวทุกรูปแบบดีดดิ้นกันให้เต็มที่เลย แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะ ดูสิบรรยากาศต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย คือคนเยอะมาก ที่นี่คือสีลมนะคะ โอ้โหเขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะหาที่เดินตรงไหนเลย นักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะสุดๆ แล้วก็แน่นตั้งแต่ช่วงเช้าเลยอะแม่เป็นสีสันของการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยจริงๆนะคะ หลายๆคนบอกว่าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลย ยิ่งกว่าไวรัลแล้ว เพราะว่าต่างชาติเนี่ยใครๆมาก็ต้องมาเล่นสงกรานต์ที่เมืองไทยนี่แหละ โอ้โห แล้วก็โดยเฉพาะนะตรงแยกศาลาแดงจะมีกลุ่มหนึ่งเหล่าควีนเนี่ยมารวมตัวกันเต้นแบบไม่หยุดเลยอะมีหลายคนนะมาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห เพลงปีนี้นะมาทั้งแบ็คพิงค์ เอสปานี่แบบว่าเต้นโยกกันมันสุดขีดเลยอะบางคนบอกว่าโอ้โห เดี๋ยวนะ แอบลูกแอบเมียซ้อมมาตั้งนาน ในที่สุดวันนี้ก็ได้ปล่อยของแล้ว บางคอมเมนต์บอกว่า โห นี่แหละคือศูนย์กลาง center ที่แท้จริง บางคอมเมนต์บอกประทานโทษนะคะ เป๊ะสุดๆเลยอะเห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปชมของจริง นี่แหละขอขอบคุณสีสันแห่งความสุขบนโลกใบนี้ มารวมตัวกันในเทศกาลสงกรานต์ประเทศไทยแล้วสินะ บางคอมเมนต์บอกว่าตรงนี้แหละคือดูเพลินที่สุดละ บางคนนะคะบอกว่านี่เธอรู้มาฉันไปดูคนเต้นนะไปโฟกัสที่รองเท้าเกิดเหตุการณ์รองเท้ากินขายิ่งท่อนฮุกเนี่ยยิ่งน่ากลัวแหม่ซอยเท้าก็สุดๆแล้วก็เข้าไปเลยแหละ บางคนบอกว่าตลกมากๆเลยตอนรองเท้ากินขาเนี่ยแหมแต่เห็นเต้นแบบนี้แล้วอนาคตน่าจะเป็นครูสอนเต้นแน่ๆเลย หรือว่าพวกเขาอาจจะเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจก็ได้นะแหมเห็นแบบนี้แล้วตลกมากๆเลยนะ แต่ละอย่างเรียกว่าเป็น culture shock ในช่วงสงกรานต์ในประเทศไทยที่แบบสุดแสนจะเฮฮาและเพื่อนๆล่ะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ แล้วไปสนุกสุดมันที่ไหนกันบ้าง อย่าลืมมาแวะบอกแอดมินกันด้วยนะคะ จุ๊ฟค่ะ